สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูเต้าหู้จ้ะเมนูเต้าหู้นะคะ มีเต้าหู้ เต้าหู้นะคะ ไข่หนึ่งฟอง เดี๋ยวเราจะชุบไข่แล้วเอาไปทอดก่อน มีพริกหวาน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก็มีกระเทียมสับนะคะ มีต้นหอมซอยจ้า เดี๋ยวเรามาทำ มีหมูสับนะคะ เราจะผัดใส่หมูสับจ้ะ ก่อนอื่นเราจะทำไข่ก่อนนะคะ ชุบไข่ ชุบไข่แล้วเอาไปทอด ชุบไข่ก่อนจ้ะ เมนูเต้าหู้ง่ายๆนะคะ ทำกินง่ายๆจ้าโอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะมาหั่นเต้าหู้ก่อนนะคะ เต้าหู้ต้องค่อยๆนะคะ แรงไม่ได้จ้ะ แรงเดี๋ยวเละนะคะ เดี๋ยวจะเละนะคะ แรง แรงไม่ได้จ้า เต้าหู้หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆโอเค เดี๋ยวเราจะชุบไข่นะคะ ใส่ไปในไข่เลย พอเดี๋ยวเราจะทอด เอาไปทอดก่อน เอาทอดแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ โอเค ชุบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันจ้า โอเค จะใส่น้ำมันพอประมาณ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ โอเค เต้าหู้ชุบไข่เลยจ้า เมนูง่ายๆ ใส่ลงไป ทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้จะแหลกซะก่อน ใส่ลงไปเลยจ้า ไฟไม่แรงมากนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้นิ่มนะคะ เต้าหู้ไม่แข็งมากจนเกินไป ไม่ใช่เต้าหู้แข็งนะคะ เต้าหู้แบบนิ่มจ้ะ ต้องค่อยๆระมัดระวัง ทำแรงเกินไปเดี๋ยวจะแหลก ค่อยๆทอดไปนะคะ ทอดให้เหลืองเลย โอเค พลิกอีกด้านหนึ่ง ค่อยๆจ้า เดี๋ยวจะแหลกซะก่อนนะคะ โอเคจ้า เราจะทอดประมาณนี้ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นก่อนจ้า ตักขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดเครื่อง ตักขึ้นก่อนจ้ะ จากนั้นเปิดไฟ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่อง น้ำมันประมาณนี้ ใส่พริกกระเทียมเข้าไป อันนี้เป็นพริกหวานนะคะ พริกชี้ฟ้าก็ได้ พริกหวานก็ได้แล้วแต่ชอบ ผัดให้หอมเลยนะคะ โอเค ใส่หมูเข้าไป ใส่หมูสับเข้าไป ผัดเลยนะคะ เป็นคนชอบกินเต้าหู้จ้ะ เมนูเต้าหู้เนี่ยอร่อยทุกอย่าง ผัดเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงก่อน พริกไทย ซอสหอย น้ำตาล ซีอิ๊ว น้ำมันงานิดนึง ผัดก่อนจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงประมาณนี้นะคะ เคี่ยวไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเปียกด้วยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึง เคี่ยวซะก่อน โอเค เคี่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งเปียกกัน จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้ลงไปจากที่เราทอดตะกี้นี้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยแป้งเปียก ตามด้วยแป้งเปียกนะคะ มันจะออก มันจะมีความเหนียวนิดๆนะคะ จะมีความเหนียวนิดๆ เหนียวประมาณนี้กำลังพอดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมซอยเข้าไปจ้ะ ต้นหอมซอยโรยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆจ้า สวยงามจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูเต้าหู้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ